สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับเด้อ พี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก ในเวลา 4-5 โมงแลงเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาครับนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มีงานมีการไปไถนาลองเบิ่งครับไปไถไร่ไถสวนเนาะ มาแล้วก็เลิกมามีตลาดนัดมาพอดีครับ แฟนเพิ่นก็แม่ออกเพิ่นก็ซื้อ เนื้องัวไว้ให้กินพี่น้องเด้อให้จุว่าซั่น เนื้องัวก็งามงามพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่น อันมีเสือนำบ่พี่น้องเสือ มีตับหน่อยหนึงมีเนื้อแล้วก็มีบักหยังล่ะนี่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพี่น้องเด้อผ้าขี้ริ้วเด้อผ้าขี้ริ้วใหญ่ แล้วเพิ่นว่ามีอัน เนื้อหยังล่ะพี่น้องนี่เนื้ออิหยังล่ะเนื้อขาลายบ่พี่น้องขอหน่อยหนึงเพิ่นว่ามันหยาบ กินดิบมันหยาบมันเหนียวว่าซั่นเด้อว่าขอหน่อยหนึงนะพี่น้องเด้อ บ่ได้หั่นอยู่พี่น้องสิมาหั่นสู่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะ หั่นบ่ได้ก็สิหั่นแล้วก็จังตัดไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันคันจังใดก็ได้เนาะ ฟ้าวมื้อนี้ฟ้าวมาค่ำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ก็สิไปไสมาไสก็ขอดาดน้ำยาก็เด้อพี่น้องเด้อสิกินเนื้อกินไข่ ดาดน้ำยาจักดอกกันจักเบรก พอปิ่นกินก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกระใสเด้อครับแล้วจะบ่รณรงค์กินดอกครับเรายาปลาปิ้งก็ได้ บ่รณรงค์กินเด้อพี่น้องเด้อ บ่รณรงค์กิน แต่ว่าก็มักกิน บ่หลายดอกครับมื้อนี้เอาอีขาวเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็รุนแรงแต่เราขาวเอ้ยอีขาวดิแม่ บ่แห้งก็บ่ได้เนาะว่าแนวไหนก็ได้ น้ำใสใจจริง มาพี่น้องมา ถอดมานำบ่เนาะมื้อนี้โอ้มามาพี่น้องเอาสอบมานำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มากินอยู่นี่เด้อพี่น้องลืมบอกเพิ่นล่ะบรรยากาศ อัน สวนผักเพิ่นพี่น้องสวนผักเพิ่นสวนผักไทยพี่น้องอยู่ในบ้านน่ะพี่น้องขออนุญาตเพิ่น เพิ่นว่ามาถ่ายก็มาถ่ายเอาถ่ายทำก็มาเอาโลดผักอยากกินก็เด็ดเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมก็พอมีอยู่ดอกครับ แก้วผมบ่ถึงดอก จมเด้อ บ่ต้องคิดมาก ป้าโถพี่น้องผมอำนำ โอ้ยว่าจะหั่นเนี่ยพี่น้องเด้อว่าจะบ่เห็นหรอกเนาะ ขออนุญาตหั่นก็ได้พี่น้องเด้อแป๊บนึงโอเคครับ มาครับพี่น้องบัดนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อหั่นเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้บ่ให้เห็นหั่นมัน เวทีมันหน่อยพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งไก่ตั้งไก่บัดนี้ เนื้อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งแนวเอาคำแรกเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ จุเนื้องัวงามๆเนาะ กินยากเลยพี่น้อง สองตอนเลยพี่น้อง ซื้อเห็ดน้ำมันครับ ย่างเห็ดมานะเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย ปั่นเขาจะข้ามมันเด้อพี่น้องเด้อมันสิไว้ท้อง ตับอยู่เถอะบัดนี้ ตับตอนนี้ยังไงเด้อพี่น้องเด้อมีเนื้อตับ เนื้อเสือ บวกครับบวกมันนี่ ห่อพี่น้องห่อ ห่อตับ ผ้าขี้ริ้ว เมียงบ่เป็นเมียงบ่พี่น้อง บัดนี้คำตาโตได้พี่น้องคำตาสวด ผักอยู่สวนครับ มันเก็บมาให้เมื่อกี้นี่ เจ้าของสวนเพิ่น พี่น้อง เดี๋ยวจะข้างมือพี่น้องมันแซ่บ ผมเลยบอกพักพี่น้องไปฮะ ว่ามีอย่างแนว หลายอย่างพี่น้องเด้อผัก ตามภาพตามเห็นเด้อพี่น้องเด้อ บี้ผักก็ได้หลาย ปั้นยิงเขาจะข้ามกันจะไหว้ท้องนะพี่น้องเนาะ ตื่นมัน เสือ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินไข่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มักก็กดข้ามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่กินเนื้อกินไข่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกินเนื้อ กดข้ามไป ผู้มัก FC เบิ่งจังมักจังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเพิ่นผู้เพิ่นบ่กินดิบกินได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเฮาก็ยามมื้อเช้าก็หนาวเลยพี่น้องเด้อมื้อเช้านี่หมอกเต็มเลยมื้อเช้านี่ครับหมอก หนาว เจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วครับ สิหดน้ำแล้วเด้อบัดนี้อนุญาตเพิ่นแล้วขออนุญาตเพิ่นแล้ว บวกพี่น้องไปเลย ติดมันน้ำ หาตอน ใส่นอตอนนั้นเนาะ มันพี่น้อง น้องพี่น้องเนาะบวกกัน มีน้ำด้วยพี่น้องเลยความนี่ โอ้มันจะใหญ่ปวดเนาะจริงล้มปากล้มอะไรพี่น้องมันใหญ่ปวดเนาะ อ๋อออกก่อน มันจะฆ่าข้อตายแหละพี่น้อง มาเอาซ้ำนี่ล่ะ กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน ทำไมพูด สุดยอดพี่น้องเด้อ ติดถนนเด้อพี่น้องเด้อทางไหนก็ติดถนนเด้อ คำแล้วรถแล่นมึนๆนะครับ มีแต่รถเป็นไปให้ไปหน้ามาแต่ให้แต่หน้านะพี่น้องเนาะ รถไถรถซาเล้งรถ หลายอย่างนะครับรถทุกรถนะครับ ทางเที่ยวทางไปหน้า ไม่หันมาตอนนี้ โอ้แก้วหน่อยพุ่นละวะพี่น้องเด้อ พอดีแล้วเนาะ สลัดนี่มาจากนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นหดนี่ เพิ่นจะให้ เพิ่นบอกว่าจะกินหยังก็เอาหยิบเอาโลดเพิ่นนะเพิ่นว่า พี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อต้องเสียบผักเสียบนะ ผักอันนี้ก็กรอบกรอบเด้อพี่น้องเด้อผักยังล่ะ ผักแก้วอ่ะ ใส่งานกันครับตับ จักสุวรรณนั่นเลยนะพี่น้องเนาะ ครับ พอกันเด้อเขาพี่น้องเด้อ อย่าบุงคนมาทางนี้เด้อ แม่ป่าครับแม่ป่าข้างบ้านนั่นแหละครับ สวนเพิ่น คักพี่น้องเด้อ เลือกกินก่อนพี่น้องโอ้ตับอยู่พี่ตัวนี้แม่พี่น้องเอ้ย ตับอยู่ข้างล่าง เพราะว่าหั่นตับก่อนหมู่ แก้วกับเบิดเพราะแก้ว บวกพี่น้องพี่น้องพี่น้องบวกเลย ผ้าขี้ริ้วพันตับบ่ผมบ่ได้พันดอกเด้อ ผมบวก บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่เบิด บ่เบิดแท้แหละครับ เอาคำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะบ่เบิดดอกมันหลายพี่น้องเด้อโลนึง กินผู้เดียวเขาจะว่ากินเบิดแล้วเขาจะเงืดจริงนั่นแหละเขาจะว่าอีกแล้ว กินผู้เดียวโลเดียวโลนึงเขาจะว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็อิ่มนั่นแหละพี่น้องเด้อคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ตับ บวกยังล่ะ บวกเสือบ่พี่น้อง บวกเสือเนาะตับบวกเสือเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ มันคำมันมืดแล้ว คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่เปิดบ่นาก็กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นบ่เปิดบ่นาจักเทื่อกินมื้อละเทื่อก็ได้มื้อซุมื้อก็ได้พี่น้องเนื้อ พอแล้วพี่น้องเนาะ บ่เบิดดอก คักพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง โอ้สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ หันเธอมักก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวแดกนำแน่พี่น้อง อันกิริยาท่าทางผมบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่านั่นล่ะอย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าหลังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เริ่มหนาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี่หมอกโอ้โหหลายพี่น้องหนาว ฝนตกทางอื่นบ่เหรอ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อว่าสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ครับสวัสดีครับ